คิด โอชิด โอชิดจ๋า น่ารักจังเลย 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 จับพุงหน่อย จับพุงหน่อย จับพุง ให้มามีเล่นด้วยหน่อยนะ มามีจะไปทำงานแล้ว มามีขอเล่นด้วยหน่อยนะ กินอิ่มแล้วก็ไม่ ไม่เล่นเลย มันเคี้ยวจังเลย มันเคี้ยวจังเลย ไม่เอาแล้ว จะไปแล้ว มามีก่อกวนจะไปแล้ว ดูจมูกดิ ดูจมูก จมูกไม่พอใจมากเลย ไม่พอใจมามีมากเลย หืม ดูจมูกไม่พอใจมากเลย อืม จมูกอย่าไม่พอใจ จมูกไม่พอใจ เวลาไม่พอใจอะไรนี่จมูกเนี่ย อืม ความสวยน่ะ ความสวยน่ะ เบาๆลงบ้างนะ น้องอารมณ์ดีนะวันเนี้ย แต่มามีกับแดดดี้อยู่ด้วยไม่ได้นาน อยู่ได้แค่ช่วงเย็นกับช่วงเช้า อืม นอนเล่นกับหมามากนะ มีเห็บนะ เดี๋ยวมามีไม่ให้เข้าบ้านนะ อยู่กับสาวปังมากเลยนะ เดี๋ยวนี้ เย็นนี้ต้องเช็ดตัวนะ เริ่มมีเห็บแล้วนะ มีหมัดแล้ว มาร์ค วันนี้ทำไมอยู่เป็นนางแบบให้มามีได้นานจังเลย อยู่จะเป็นสิบนาทีแล้วเนี่ย โพสท่าอะไรอ่ะตุ๊ก โพสท่าอะไร